คิดไม่ถึงเจ้ากล้าฆ่าศิษย์ของตระกูลผังเจ้าหล่นหาที่ตาย อย่า เฮ้ย อย่า ฮ่า แม้แหมอีกนิดเดียวข้าเกือบจะลืมเจ้าไปแล้วนะเนี่ยแต่ว่าการลอบโจมตีนั้นไม่ใช่เรื่องที่เคยชินง่ายๆเลยนะ ศิษย์ตระกูลผังของพวกเจ้าชอบใช้วิธีส้นตีนแบบนี้เสียจริงๆดูเหมือนไอ้เฒ่าในตระกูลเจ้าคงไม่มีเวลาสั่งสอนสินะในเมื่อเป็นถึงขั้นนี้งั้นข้าจะเป็นคนสั่งสอนแทนแล้วกัน อย่า ฮ่า ฮะ นายน้อยระวัง อย่า อ่า ฮ่า คิดไม่ถึงเลยเป็นผู้แข็งแกร่งระดับสร้างวิญญาณ นายน้อยท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมขอบคุณท่านผู้โสหูมากถ้าลงมือได้ถูกเวลาพอดีเลย เพียงแค่บัดซบตัวนี้มันตายสบายเกินไป พวกเราไปกันเถอะ พี่ใหญ่เฉิน พี่ใหญ่เฉินท่านอยู่ที่ไหน แม่นางอย่าเสียแรงตะโกนเลยเจ้าหนุ่มนั่นถูกผู้แข็งแกร่งระดับสร้างวิญญาณโจมตีตอนนี้คงไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้ว ไม่มีทางข้าไม่เชื่อหรอกพี่ใหญ่เฉินไม่มีทางตายแบบนี้หรอกเฮ้ย หา นั่นมัน นั่นพี่ใหญ่เฉิน ตอนนี้แค่สลบไปเท่านั้นดีจริงๆยังมีชีวิตอยู่ดีจริงๆในที่สุดพี่ใหญ่เฉินก็ฟื้น ฟื้นขึ้นมา หมานมัน เป็นเพราะนางให้โอกาสข้าถึงได้ หมานมันอดทนอีกนิดนะจะถึงแล้ว เออเออนี่มัน ฮึบ อย่า ไอ้พวกแมงกะพรุน หี เออฮะ ถ้าไม่ดีแล้วพลังฝึกตนของหมานมันไม่แข็งแกร่งพอที่จะต้านพิษของแมงกะพรุนได้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนางทนไม่ไหวแน่ อย่า นี่ปล่อยข้าก่อนได้ไหมข้าหายใจไม่ออก เออข้าขอโทษนะ พี่ใหญ่เฉินพวกเราอยู่ที่ไหนกัน สวยจังเลย เดี๋ยวข้ารู้สึกมีอะไรแปลกๆเหมือนการรวมตัวของแมงกะพรุนแสงพวกนั้นเหมือนกับพวกเราถูกแสงสว่างพวกนั้นล่อมาที่นี่ ข้าเดาถูกจริงๆด้วยสาหร่ายพวกนั้นแข็งแกร่งมากถ้าเกิดพวกเราพุ่งเข้าไปมั่วๆมีหวังได้กลายเป็นอาหารของพวกมันนะ หืม พี่ใหญ่เฉินท่านดูนั้นผ่านดงสาหร่ายพวกนี้ไปมันมีตำหนักอะไรก็ไม่รู้อยู่ นั่นมันตำหนักปี้หลัว ตำหนักปี้หลัว เป็นสถานที่ที่จักรพรรดิปี้หลัวสร้างไว้ก่อนที่จะบรรลุเต๋าแต่ว่าตำหนักปี้หลัวที่แท้จริงนั้นอยู่ในพื้นที่ลับของจีเทียนนี่คงเป็นแค่ภาพมายาของมันเท่านั้น ท่านยายของเจ้าเอาชีวิตปกป้องแหวนวงนี้และมันได้นำพาพวกเรามาที่พื้นที่ลับนี้และตอนนี้ก็ได้ปรากฏภาพมายาตำหนักปี้หลัวเป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับถ้ำวิญญาณอันนั้นท่านยาย เป็นพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ หมานมันพวกเราพบมันแล้วที่นี่น่าจะเป็นถ้ำวิญญาณที่จักรพรรดิปี้หลัวเหลือทิ้งเอาไว้เจ้าเข้าไปในตำหนักปี้หลัวมายานี่ซะและดูดซับพลังวิญญาณเข้าไปในร่างกายและทะลวงระดับก่อเกิดวิญญาณข้าจะคอยปกป้องเจ้าเอง เข้าใจแล้ว นั่นมันเมล็ดพันธุ์วิญญาณปี้หลัวทะลวงสวรรค์ ในบันทึกของจักรพรรดิปี้หลัวเขาได้รับเมล็ดพันธุ์วิญญาณของต้นทะลวงสวรรค์และได้หลอมรวมเข้ากับมันทำให้การฝึกฝนของเขาก้าวหน้าไปก้าวใหญ่แท้จริงแล้วพลังของเมล็ดพันธุ์ทะลวงสวรรค์นั้นเหนือกว่าที่บันทึกไว้และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพลังของมันได้ไหลเวียนอยู่ในตัวชนรุ่นหลังของเขา ดูเหมือนว่าปี้หมานมันเป็นชนรุ่นหลังของจักรพรรดิปี้หลัวโดยไม่มีข้อสงสัยแล้วจักรพรรดิปี้หลัวข้าเฉินเลยมีสัจจะในคำพูดของตัวเองข้าไม่เอาสมบัติมาฟรีๆหรอก หา ยา เฮ้ย ระดับก่อเกิดวิญญาณหมานมันเจ้าทะลวงถึงระดับก่อเกิดวิญญาณแล้ว ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ ไม่คิดเลยว่าจะทะลวงขั้นต่อเนื่องเช่นนี้หมานมันรีบหยุดมือเร็วความเร็วในการทะลวงขั้นของเจ้าไวเกินไปร่างกายเจ้าจะรับไม่ไหว ไม่ได้พี่ใหญ่เฉินข้าควบคุมพลังวิญญาณพวกนี้ไม่ได้เลย ทรมานจังเลยตัวข้าจะระเบิดแล้วหมานมัน อือเฮ้ย ฮึบเฮ้ย ฮะเฮ้ อย่า ระดับรวมวิญญาณ ข้าทะลวงผ่านแล้ว ก่อนหน้านี้ถึงข้าจะใช้ทักษะลับของระฆังปี้หลัวเก้าสวรรค์แต่มันกลับหลอมรวมเข้ากับทักษะอัศนีของข้าได้ยากพลังวิญญาณพวกนี้ได้ไปกระตุ้นพลังของระฆังปี้หลัวข้าไม่ถึงเลยว่ามันจะทำให้พลังของสายฟ้ากับพลังของมันหลอมรวมเข้ากันมันช่วยข้าทะลวงระดับรวมวิญญาณได้ พี่ใหญ่เฉินข้ารู้สึกว่าร่างกายข้าแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างมากเหมือนว่าร่างกายข้ามีพลังไหลออกมา มันก็ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วตอนนี้เจ้าเป็นถึงผู้ฝึกตนระดับก่อเกิดวิญญาณขั้นเก้าเลยนะ ลองโจมตีฉลามตัวนั้นดูสิ เอาไปกินหา เฮ้อกูผิดอะไร ไม่คิดเลยว่าข้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ที่แท้พลังของพี่หลัวก็แข็งแกร่งเพียงแต่ตอนนี้เจ้ายังไม่คุ้นชินกับพลังนี้และยังไม่สามารถควบคุมมันได้เพียงแค่เจ้าตั้งใจฝึกฝนก็สามารถควบคุมมันได้เอง เออเหรอ อา ผะพื้นที่กำลังสั่นไหวพื้นที่ลับนี้ใช้พลังวิญญาณในการคงอยู่ตอนนี้พลังวิญญาณถูกดูดซับไปแล้วอีกไม่นานก็จะล่มสลาย มานมันกั้นใจเอาไว้พวกเราจะต้องรีบขึ้นไปด้านบนได้ ฮ่า ฮ่า มานมันขึ้นมา ฮ่า เฮ้ย อ่าอย่ามองข้านะเฮือ เฮ้ เออฮะ เฮ้พวกเจ้าตาบอดงั้นเหรอคิดจะชนพวกข้าให้ตายเลยงั้นเหรอ พวกเจ้านั่นแหละที่ตาบอดมองไม่เรือของตระกูลทรงของข้าและยังไม่ยอมหลบอีกใส่หัวไปซะอย่ามาก่อเรื่องที่นี่ หยุดซะอย่าเสียมารยาทยังไม่รีบช่วยพวกเขาขึ้นมาอีก ค่ะขอรับ อะเฉย โอ้โหหล่อจัง ลูกน้องข้าชนเรือของพวกเจ้าและยังเสียมารยาทอีกขอให้ท่านทั้งสองอย่าเอาความพวกเขาเลย มาไม่เป็นไรจริงๆต้องโทษพวกข้าที่มองไม่เหลือของพวกท่านโอ้โหปากเจ้านี่เปลี่ยนไวจริงๆรีบไปเอาเสื้อผ้าไม่พวกเขาทั้งสองเปลี่ยน ขอรับ ข้าหน่อยชื่อทรงซิวเสียนไม่ทราบว่าท่านทั้งสองมีนามว่าอะไร ข้าชื่อเฉินเลยส่วนนางชื่อหมานมันเป็นน้องสาวของข้าขอถามคุณชายซ่งหน่อยพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนงั้นหรอ ในทะเลแถบนี้มีเกาะเพียงนิดเดียวใกล้ที่สุดคงจะเป็นเกาะหมาป่าคัง เกาะหมาป่าคังได้ยินข่าวลือมาว่าเป็นเกาะที่ตั้งของถ้ำซวนวูถูกต้องแล้วช่วงนี้ในทะเลกำลังจะเกิดขึ้นลูกใหญ่เพราะว่ามีการปรากฏตัวขึ้นของถ้ำซวนวูสำนักน้อยใหญ่จึงไปรวมตัวกันที่นั่น หรือว่าน้องเฉินมาที่นี่เพราะถ้ำซวนวูงั้นเหรอ ถึงยังไงตำหนักจากพระสายฟ้าก็ยังไม่เปิดถ้าข้าไปที่ถ้ำซวนวูอาจจะได้พบเจอวาสนาอะไรดีๆก็เป็นได้ พวกเราสองพี่น้องได้ยินผ่านมาก็เท่านั้นในเมื่อมันอยู่ใกล้แค่นี้พวกเราก็ขอเข้าไปร่วมความคึกคืนนี้ก็ดูไม่เลว ถ้างั้นก็พอดีเลยเป้าหมายของข้าก็คือที่นั่นลูกน้องข้าทำเรือเหาะของพวกเจ้าเสียหายถ้าเกิดไม่ว่าอะไรให้ข้าไปส่งพวกท่านที่นั่นคิดว่าอย่างไร อืมอืม ถ้างั้นข้าไม่ขอเกรงใจแล้วกัน ว้าว เรือรบเยอะสุดๆไปเลย เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่เสียจริง ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการถ้ำซวนหวูจริงๆ ใช่แล้วสำนักที่มีชื่อเสียงในทวีปเทียนหวนล้วนมารวมตัวกันที่นี่ พี่ใหญ่เฉินถ้าดูนั้น เป็นเรือของตระกูลผัง ดูเหมือนว่าผังคงหยีกับไอ้เฒ่าระดับสร้างวิญญาณก็มาที่นี่แล้ว พี่ใหญ่เฉินข้ากลัว ตาเฒ่าคนนั้นแข็งแกร่งมาก ถ้าหากพวกเขาเจอเรา พวกเราอาจจะไม่ต้องกลัว อย่าลืมสิ ตอนนี้เจ้าอยู่ระดับก่อเกิดวิญญาณขั้นเก้ายิ่งไปกว่านั้นข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ อย่างไรก็ตามจุดประสงค์ที่เรามาที่นี่ก็คือถ้ำซวนวูจะดีกว่าถ้าไม่เจอกับปัญหา มีวิธีแล้ว แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว เฮ้อ น้องเฉินผู้เจ้าทำอะไร <laughs> ลมทะเลที่นี่ค่อนข้างแรง ผิวน่าจะแตกหมดแล้ว ใช้เจ้านี่ปิดบังไว้น่าจะพอกันได้ ข้างบนนั้นเกิดอะไรขึ้นกัน เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นการปะทะก่อนที่ถ้ำซวนวูจะปรากฏขึ้น เจ้าทั้งสองอย่าได้กังวลไป นั่นคือการประลองซวนหยวนขนาดเล็ก การประลองซวนหยวนขนาดเล็ก คืออะไรงั้นเหรอ ผู้เจ้าทั้งสองน่าจะเคยได้ยินชื่อสถาบันซวนเหมือนนะ ไม่เคยอ่ะ ไม่เคย <laughs> แม้แต่ชื่อสถาบันซวนเหมินก็ไม่เคยได้ยิน เสี่ยวเสียน เจ้าไปรู้จักคนบ้านนอกพวกนี้ได้ยังไงกัน พี่สาวฉิน ท่านก็มาที่นี่งั้นเหรอ ทำไมล่ะ การแย่งชิงถ้ำซวนบูออกจะคึกคืน ตระกูลซ่งของพวกเจ้าก็มาได้ แล้วตระกูลฉินข้าจะมาไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ ไม่ใช่ ข้าไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น ข้าขอแนะนำให้พวกเจ้ารู้จัก นี่คือสาวน้อยมากด้วยพรสวรรค์ของตระกูลฉิน ฉินยี เป็นที่รู้จักในนามเทพีแห่งสงคราม สองคนนี้คือสายที่ข้ารู้จักตอนล่องเรืออยู่ในทะเล น้องเฉินและน้องหมานมัน นี่เจ้าเมื่อคู่เรียกใครว่าบ้านนอกกัน เสียมารยาทเกินไปแล้ว เจ้าผีน้อย เจ้าลมเกินไปแล้ว อย่ามาจับหน้าคนอื่นแบบนี้สิ น้องสาวข้ายังเด็กแม่นางฉิน อย่าได้ขุ่นเคือง พวกข้าเพิ่งมาถึงที่นี่ไม่นาน พวกข้านั้นความรู้ตื้นเขิน จึงไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว สถาบันซวนเหมือนนั้นคืออะไร ไม่ทราบว่าแม่นางฉินพอจะบอกได้หรือไม่ เจ้าก็ใช้ได้นี่ในเมื่อเจ้าถามด้วยความจริงใจ ข้าก็จะบอกเจ้าด้วยความเมตตา พูดได้เลยว่าซวนเหมินก็คือเหล่าตระกูลต่างๆรวมตัวกัน ก่อตั้งขึ้นมาอย่างกระทันหัน เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ จากการลุกรานของเผ่าพันธุ์อื่น ในทวีปซวนหยวน พ้นทะเลนอกดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีตระกูลโบราณและนิกายซ่อนอยู่ พวกเขานั้นแข็งแกร่ง แต่เมื่อเทียบกับซวนหยวนก็เหมือนกับแมวเจอเสือ สถาบันซวนเหมินก็คือ สถาบันที่ก่อตั้งขึ้นโดยซวนหวง เพื่อฝึกฝนเหล่าอัจฉริยะโดยเฉพาะ ทุกๆห้าปีพวกเขาจะจัดงานประลองหนึ่งครั้งก็คืองานประลองซวนหยวน ผู้เข้าร่วมจะต้องเป็นผู้เยาว์อัจฉริยะที่อยู่ระดับก่อเกิดวิญญาณ และอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หลังจากการประลอง ผู้ชนะเพียงคนสุดท้ายจะมีสิทธิ์เข้าสถาบันซวนเหมิน อาจจะพูดได้ว่านั้นคือหนึ่งในพัน ครั้งนี้นิกายน้อยใหญ่มารวมตัวกันที่นี่ดังนั้นชนรุ่นเยาว์จึงใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่ถ้ำซวนหวูยังไม่ปรากฏจัดงานประลองซวนหวูเล็กๆขึ้นมามีความหมายมากในการซ้อมล่วงหน้าเช่นนี้เพื่อตัดสินโอกาสชนะมากน้อย ยี่สิบ ปีชีวิตก่อนของข้าตอนที่อายุยี่สิบข้าก็อยู่ในร่างจากพระสายฟ้าแล้วไม่แปลกใจเลยที่ข้าไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ดูเหมือนว่าหากเป็นจุดเริ่มต้นสูงเกินไปก็จะพลาดความสนุกมากมายของมนุษย์ ไปเถอะพวกเราก็ไปร่วมสนุกกันเถอะเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ชอบการต่อสู้ถึงไม่ไป ไม่ได้นะเพราะว่าเจ้ามีลักษณะนิสัยแบบนี้คนพวกนั้นจะใช้เจ้าเป็นหนังลูกพักอ่อนผู้ชายของข้าฉินยีมิอาจให้ใครมาดูถูกได้ ยังไงสาข้าก็เป็นคู่มั่นของเขา พี่สาวฉินทำไมท่านหนึ่งพูดอะไรที่ไม่ควรพูดกันเรื่องอะไรล่ะข้าคุณหนูใหญ่ของตระกูลฉินให้เจ้ามันเป็นคู่มั่นมันน่าขายหน้ามั่งหรือไง จะไปหรือไม่ไปถ้าไม่ไปข้าจะบิดหูเจ้าให้เป็นเกลียวเลยไปไปไปข้าไปแล้ว คู่นี้ช่างเหมาะสมกันจริงๆ หยอเฮ้ย ยอยอ สู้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 บวกแม่งเลยยอยอ คุณชายใหญ่ตระกูลหลานชนะติดต่อกันห้าครั้งรวดตระกูลหงหงซือเฮาถึงนี่จะเป็นการประลองครั้งแรกของเขาแต่เขานั้นเป็นผู้ที่มากด้วยพรสวรรค์และแข็งแกร่งมากข้าลงข้างคุณชายหลาน พี่ใหญ่เฉินที่นี่คือคืนดีจัง พี่ใหญ่เฉินดูนั้นผางคงยี่แต่ทำไมตาเท่านั้นถึงไม่มาอยู่ข้างไกลมันมันอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งระวังด้วยอย่าให้พวกมันเห็นพวกเราก็พอ สองคนนั้นดูแล้วพลังไม่น่าจะต่างกันมากผู้เจ้าคิดว่าใครจะชนะ ถึงแม้คุณชายหลานจะแข็งแกร่งแต่การที่จะประลองห้าครั้งทำให้สูญเสียพลังกายไปจำนวนมากส่วนคุณชายหงนั้นเพิ่งออกมาประลองคงใช้กลยุทธ์บริโภคตอนนี้ท่าทางของคุณชายหลานแสดงออกมาอย่างชัดเจนเกรงว่าไม่น่าจะเกินสามกระบวนท่าผู้ชนะก็คงถูกตัดสินแล้ว โห ทำไมเหรอเจ้าไม่คิดเช่นนั้น ผู้ฝึกยุทธนั้นถ้าแข็งแกร่งก็คือแข็งแกร่งอ่อนแอก็คืออ่อนแอมีใช่ว่าหากมีสติปัญญาเลิศล้ำก็สามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชนะได้ เสี่ยวเสียนดูเหมือนว่าสายของเจ้าจะไม่ค่อยไว้หน้าเจ้าเลยนะแต่ไม่เป็นไรข้าสนับสนุนเจ้า <laughs> ข้าลงตระกูลหงห้าร้อยผลึก เดี๋ยว เออ สุดยอดไปเลยคุณชายหลานชนะ สายตาของน้องเฉินเป็นนางคบเพลิงทรงเสียนได้รับการสั่งสอนแล้วเป็นพอเจ้าทำให้ข้าเสียเงินเลย โอ้โอข้าก็นึกว่าใครนั่นไม่ใช่อัจฉริยะรุ่นเยาว์ของตระกูลซ่งหรอ มาถึงที่นี่มาแค่เดิมพันจะไปสนุกอะไรกันล่ะขึ้นมาประลองกับข้าข้างบนนี้เป็นไง ตงเสี่ยวฉวนทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ที่แท้ก็พี่ตงผู้ข้าแค่มาร่วมสนุกเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องขึ้นไปข้างบนนั้นเลย เจ้าไม่กล้ามากกว่ามั้งซ่งเซียวเสียนไม่เจอกันไม่กี่ปีเจ้าก็ยังเป็นคนขี้ขลาดเหมือนเดิมช่างน่าขายหน้าสำหรับตระกูลซ่งจริงๆ เจ้าพูดว่าใครขี้ขลาดกันพี่สาวฉินช่างมันเถอะ ลานประลองยังไม่อาจกล้าขึ้นแถมยังให้ผู้หญิงออกหน้าอีกถ้าไม่ใช่ขี้ขลาดแล้วจะเป็นอะไรได้อีก ให้ข้าปิดปากมัน หา อย่า เฮ้ย ชแวบ ฮะ ชินยีคนอื่นอาจจะกลัวเจ้าแต่ข้าไม่ได้กลัวในเมื่อเจ้าปกป้องไอ้ขี้ขลาดนั่นขนาดนี้งั้นเจ้าก็ขึ้นมาประลองกับข้าสักรอบไหมล่ะประลองก็ประลองสิข้าไม่กลัวเจ้าหรอก งั้นก็ดีถ้าข้าชนะเจ้าต้องอยู่เลิกกันมั่นกับมัน แล้วก็มาเป็นผู้หญิงของข้าซะเจ้า เฮ้อ ถ้าพี่ตงอยากจะประลองข้าก็จะสนองให้อยากประลองก็มาประลองสิ ซ่งซิวเสียน ดีเลยในเมื่อเจ้าอยากตายข้าก็จะทำให้เจ้าสมหวังแล้วเจอกันโมลาประลอง ซ่งซิวเสียนได้ยินมาว่าแต่เล็กจนโตเจ้าไม่เคยเข้าร่วมการประลองแม้แต่ครั้งเดียวพ่อของเจ้ากับตระกูลฉินอยากเกี่ยวดองกันเพราะฐานะเทพีแห่งสงครามฉินยีรอเจ้าตกแต่งเสร็จจากนั้นเจ้าจะได้อยู่อย่างสบายใจเป็นหนุ่มหน้าขาวกินข้าวนุ่มๆใช่หรือไม่ แต่เดิมนั้นข้าก็ไม่เคยคิดว่าผู้ชายต้องแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงเหมือนดังพี่สาวฉินหากนางสามารถประสบความสำเร็จได้ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังนางก็คือโชคดี แต่กับชายบางคนหน้าก็เฮียแถมศีลธรรมก็ต่ำแม้อยากกินข้าวนุ่มๆก็ไม่มีสาวที่ไหนมอง เฮ้ยเจ้า หา พูดมากไปก็เท่านั้นเชิญแนะนำด้วย ถ้างั้นก็ดีเจ้าดูให้ดีๆล่ะดูว่าพลังวิญญาณของข้านั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหน ฮ่าเฮ้ย เฮ้ย ย่าเฮ้ย ย่า ย่าย่าเฮ้ยย่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ย ดูไม่ออกเลยว่าพี่ซ่งที่ดูแสนจะอ่อนโยนจะอันตรายขนาดนี้ ข้าน่ะชอบเขาตอนที่ปกติที่ทำท่าทางไม่สนใจอะไรเลยแต่พอจริงขึ้นมาเขาก็ดูองอาจมากกว่าผู้ชายคนอื่น แทงเสียเจ้าแทงเสียซ่งเสียวเสียนปะทะตรงเสี่ยวฉวนใครกันที่จะสามารถคว้าแหวนและได้เทพีแห่งสงครามฉินยีไปคองมาแทงกันเลยจ้า ตระกูลตงและตระกูลซ่งต่างก็เป็นตระกูลใหญ่ในบรรดาตระกูลโบราณความแข็งแกร่งมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างแล้วจะแทงใครล่ะแม้ว่าชื่อเสียงของตระกูลซ่งจะโด่งดังแต่ได้ยินมาว่าคุณชายซ่งนั้นเป็นคนเก็บตัวแต่เล็กจนโตก็ไม่เคยออกมาจากประตูเพียงแค่ใช้สายตามองไปที่ตัวเขาก็รับรู้ได้ถึงร่างกายอันแสนบอบบาง หรือว่ามันจะเป็นคนขี้ขลาดเหมือนดังที่คุณชายตรงพูดล่ะ พวกเจ้าพูดว่าอะไรถ้าใครยังกล้าพูดคำว่าขี้ขลาดข้าจะฉีกปากมันทิ้งเออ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 ข้าไม่นะ หลานสาวทุกคนก็พูดไปเพื่อเป็นสีสันของการแทงเสียเท่านั้นทำไมต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้นด้วยล่ะมาลองพนันกับตาแก่คนนี้ดูไหม นั่นมันผู้นำตระกูลตงตงจิวพ่อของคุณชายตงไม่ใช่เหรอถ้าเขาไม่ได้ตัวเองแบบนี้เชื่อได้เลยว่าตงเสี่ยวฉวนชนะอย่างแน่นอน พนันก็พนันสิ ลงล่างทรงเซียวเสียนชนะ ใจกล้าไม่เบาแต่เจ้าก็ยังไม่รู้สินะตงเสี่ยวไปอยู่สนามรบมาหลายปีความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้เป็นดั่งเมื่อก่อนในสนามรบเขาได้ฆ่าคนเผ่าอื่นไปมากมาย ฝีมือการใช้หอกของเขาได้รับการขัดเกลาจากศัตรูทุกย่างก้าวที่เดินมีแต่การเข่นฆ่าถึงแม้เจ้าหนูตระกูลซงจะพอมีพรสวรรค์อยู่บ้างแต่เขายังขาดประสบการณ์การประลองบนสนามประลองนั้นเปรียบเหมือนดั่งการพูดคุยบนกระดาษเท่านั้นยังไงเสียเขาก็ไม่มีทางเป็นคู่มือของตงเสี่ยวหรอก เจ้าทำตัวดีๆรอเป็นสะใภ้ของตระกูลตงเธอ เฮ้ยย่า ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่ซงยังไม่ใช้พลังทั้งหมดเลยท่านก็แค่ต้องเชื่อในตัวเขาก็พอ เข้าใจแล้วฮ่า เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ เฮ้ย ถ้าไม่มีเจ้ามาขวางทางข้าชิ้นยีก็ต้องเป็นของข้าแล้ว เซียวเสียน เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแทงไม่โดนหรอก อ่ะฮะเฮ้ยวืดเหรอ นี่มันพลังของร่างดวงเดือนที่ว่างเปล่า พี่ทรงชนะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าช่างเป็นหอกที่อันตรายเสียจริงๆทั้งอาบไปด้วยโลหิตของศัตรูแถมทุกย่างก้าวยังเต็มไปด้วยการเข่นฆ่าอีกผู้โสตรงแหวนมิตินี้ข้าขอรับไปแล้วนะ หืม เฮ้ยยังไม่ตกยังไม่ตกพี่ตรงท่านแพ้แล้วฮะ ซ่งเซียวเสียนมันยังไม่จบหรอกข้าจะไปแพ้ให้คนขี้ขลาดแบบเจ้าได้ไง ฮ่าฮ่า เฮ้ยย่อฮะ ไม่ดีแล้ว เฮ้ย ย่อ ย่อ ฮ่า ฮ่า เฮือ เซียวเสียน เซียวเสียนเจ้าเป็นยังไงบ้างอย่าทำให้ข้ากลัวสิ เซียวเสียน ไอ้บัดซบน่ารังเกียจการประลองจบลงแล้วแต่เจ้ากลับใช้กลอุบายชั่วช้าฆ่าคน โบราณประลองขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของแต่ละคนชีวิตและความตายขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วทำไมอุบายถึงใช้ไม่ได้ล่ะ เจ้าเด็กป่าที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าคนของตระกูลตงไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาสั่งสอนหรอกอย่า โย เฮ้ย หา นั่นมันเจ้าคนสกุลเฉินทำไมมันยังไม่ตาย ผู้โสตงให้ข้าช่วยท่านอีกแรง อย่า เฮ้ย ตาเท่าที่อยู่ระดับสร้างวิญญาณไม่อยู่ก็พึ่งเจ้าเหรอ รับไปซะ หา อย่า เฮือ เฮือ นี่มันทะลวงขอบเขตไปสู่ระดับรวมวิญญาณแล้วเหรอ ผู้โสตงเจ้าเด็กนี่ถ้าเราไม่รีบกำจัดอนาคตมันต้องสร้างปัญหาให้เราแน่ ท่านพ่อพวกเราร่วมมือกันฆ่ามันเถอะ เข้าไปพร้อมกันเลย หยุดมือซะ ผางคงยี่ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้ากับน้องเฉินมีปัญหาอะไรกันแต่เขาเป็นสายของเซียวเสียนเมื่อครู่เขาได้ช่วยชีวิตเซียวเสียนไว้หากเจ้ายังจะโจมตีเขานะว่าเจ้าเป็นศัตรูของตระกูลฉินและตระกูลซ่องเจ้ารับผิดชอบเรื่องนี้ไว้หรอ เฮ้ย สกุลตงความแค้นครั้งนี้ยุติเสียเธอตอนนี้ข้าไม่มีเวลามาพัวพันกับพวกเจ้า ถ้าหากเซียวเสียนเป็นอะไรไปล่ะก็ข้าฉินยีขอสาบานตรงนี้เลยว่าข้าจะทำให้หัวและตัวของพวกเจ้าสองพ่อลูกไปคนละทาง พังคงยี่ขอฝากแต่เท่านั้นด้วยนะฝ่ามือในวันนั้นข้าจะเอาคืนเป็นสองเท่า ม่านม่านพวกเราไปกันเถอะ ฮะ เฮ้ย คุณชายผังขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเจ้าคนสกุลเฉินมันฆ่าผังหงซึ่งเดิมทีมันเป็นศัตรูกับตระกูลผังของข้าเพียงแต่ข้าแค้นที่ไม่สามารถถอนรากถอนโคนมันได้และตอนนี้มันและตระกูลฉินและตระกูลซงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันข้าเกรงว่าในอนาคตจะจัดการมันได้ยาก พี่ผังไม่ต้องวนไปซ่งซิวเสียนได้รับความเสียหายทางจิตใจจากข้าเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะรอดพ้นหากซ่งซิวเสียนตายพันธมิตรระหว่างตระกูลซ่งและตระกูลฉินก็จะพังลงเมื่อถึงตอนนั้นตระกูลฉินก็จะหาคู่แต่งงานใหม่แล้วใครจะเหมาะสมไปกว่าตระกูลตงของข้ากันล่ะ ตระกูลผังและตระกูลตงเป็นมิตรที่ดีต่อกันมาเสมอและยินดีที่จะเห็นมันเกิดขึ้นแต่หากมีความจำเป็นในเวลานั้นคงยี่คงไม่อาจหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนั้นได้ เฮ้ย เป็นเช่นไรบ้าง คุณหนูใหญ่ถึงแม้ว่าคุณชายซ่งจะสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีที่รุนแรงได้แต่จิตใจของเขานั้นก็ยังได้รับความเสียหายกลัวว่าจะ หา ไร้สาระเสี่ยวเสียนไม่มีทางตายหรอกเจ้าพวกคนไร้ประโยชน์ออกไปให้พ้นหน้าข้าซะ พี่ใหญ่เฉินพี่ซ่งเป็นคนดีขนาดนี้ต้องมาตายแบบนี้จริงๆหรอ แม้ว่าจิตใจของพี่ซ่งจะได้รับความเสียหายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าช่วยไม่ได้ เจ้าพูดว่าเจ้ามีวิธีช่วยเสี่ยวเสียนใช่ไหม